สวัสดีนะครับ ก็มาอยู่กับผมในมังงะที่มีชื่อว่าเทพยุทธ์เหนือโลกเช่นเคยนะครับ โอเค เราก็ไปรับชมกันได้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ไปชมกันเลยนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ไปชมกันเลย ไปเลย ตูม <sighs> เขาเป็นยอดฝีมือเขตแดนเทวะ ใช่ ทำไมเขาถึงยังไม่ลงมือ กำลังรอคอย แม้ว่าจะเป็นพวกเรา แต่ความสามารถของเป่ยกวนเหลียนนั้นต้องใช้พลังอย่างมหาศาล เกือบจะถึงเวลาเหมือนว่าเราควรที่จะลงมือได้แล้ว ข้าก็คิดเช่นนั้น รีบจัดการจะได้รีบกลับ ข้าติดตามเขามากว่า1 เดือน จนกว่าจะหยุด ร่างกายของข้าอ่อนล้าไปหมดแล้ว ลงมือกันเถอะ ตูม ย่า หนีเร็ว คิดจริงๆเหรอว่าเป่ยกวนเหรินจะไม่สร้างอันตรายออกมา ใกล้หรือยัง น่าจะใกล้แล้ว อยากได้ก็เอาไป มาแล้ว มาแล้ว เว้ย ไม่มีอะไรที่ข้าต้องการเลย เอาไปอีก เอาไป ได้อะไรไหม เหมือนว่าเป็นเคล็ดวิชาบางอย่างไม่รู้มันมีประโยชน์หรือไม่ สิ่งที่เป่ยกวนเหรินปลดปล่อยออกมานั้น สมบัติจำนวนมากมีการเสียหายและบางสิ่งก็ไม่สามารถใช้ได้ มีของแบบนั้นด้วยเหรอ เหมือนว่าเขาจะมาทางนี้ เขาจ้องข้า เขาต้องการอะไร ทำไมเขาถึงจ้องไอ้เด็กหนุ่มพรรคพันธมิตรหนึ่งเดียวนั้น จากที่ข้าได้ปราณจิตสัมผัสตรวจสอบเขาก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษ หาเจอแล้ว ออกห่างจากข้าให้หมด อย่างใคร ไปแล้ว ข้าไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย เป่ยกวนเหรินจะจับคนใส่โลงศพด้วย ข้าเคยได้ยินเมื่อ10 ปีก่อนที่เป่ยกวนเหลิน ปรากฏเขาได้จับคนคนหนึ่งไปเช่นเดียวกัน มีเรื่องเช่นนี้ด้วย เขาจับใครไป ข้าก็ไม่รู้ ข้าแค่เคยได้ยินมาเท่านั้น เจ้าหนุ่มนั่นมันมีความสามารถพิเศษกว่าผู้อื่นอย่างไร ข้าว่าเราไปถามกับคนที่อยู่พรรคพันธมิตรหนึ่งเดียวน่าจะดีกว่า จากที่มองดูแล้วเด็กหนุ่มนั่นไม่มีอะไรพิเศษ เด็กหนุ่มนั่นเหมือนว่าจะอยู่กับเจ้า เขาและเจ้านั้นมีความสัมพันธ์อะไรกัน เขาเป็นสหายข้า ผู้อาวุโสหากว่าไม่รังเกียจเราไปคุยกับพรรคพันธมิตรหนึ่งเดียวน่าจะดีกว่า เราจะสนทนากันอย่างรอบคอบและหาต้นตอ เหตุ สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ ฝากท่านด้วย เอ๊ะ ผู้อาวุโส กวนปูได้ส่งคนมาอีกหนึ่งคน แต่ข้าได้ยินมาว่าเจ้าเด็กคนนั้นยังอายุน้อย ไม่รู้ว่าเขามีความสามารถหรือเปล่า ไม่ต้องสนใจหรอก เพราะข้าก็ไม่ได้คาดหวังอะไรอยู่แล้ว หากเขาไม่มีความสามารถเมื่อเวลา10 ปี มันมาจบกันอีกครั้งเขาจะต้องตายอยู่ที่นี่ ซึ่ง ไม่เกี่ยวอะไรกับพวกเรา แต่ว่านายท่านหลี่ต้องการ จะทำความปรารถนาของบรรพบุรุษให้สำเร็จ เมื่อเปรียบเทียบกันแล้ว นายท่านซูเหมาะสมมากกว่าที่จริงแล้วเขาอยู่ในที่นี่ต่อไป ก็ไม่มีประโยชน์อะไร เลิกกล่าวได้แล้ว เรามาที่นี่เพราะ พาเจ้าตัวเขาไป ก็ขอโทษในการอ่านตะกุกตะกักนะครับ เจ็บคอมากเลยตอนนี้ เฮ้ย ตื่นได้แล้ว เจ้านายของข้า ต้องการพบเจ้า เขาเอาอีกแล้ว แล้วผู้อาวุโสกวนหนู ได้รับบาดเจ็บหรือเปล่า ได้รับบาดเจ็บนิดหน่อยเท่านั้น เจ้ามนุษย์ เจ้ามีนามว่าอะไร เผ่ามาร เผ่ามาร หรือว่าที่นี่เป็นดินแดนแห่งเผ่ามาร พวกเจ้าจับตัวข้ามาทำไม มีแผนการเช่นไร สามหาว ตอบนายท่าน ของพวกข้าไม่ต้องมาตั้งคำถาม หากเจ้ายังปล้ามข้าจะตัดลิ้นของเจ้า เจ้าคิดว่ากำลังทำให้เจ้านั้น ตกใจกลัวหรือไง หืม เจ้า พอแล้ว เหมือนว่าเจ้าจะไม่กลัวแม้แต่น้อย เพราะพวกเจ้าจับตัวข้ามา แต่ไม่ทำอะไรอันตรายข้า และยังไม่ผนึกปราณจิตแท้จริง และปราณจิตสัมผัสของข้า การกระทำเช่นนี้แน่นอนว่าเจ้าไม่มีทางทำร้ายข้า ข้าได้ยินมาว่ามนุษย์นั้นฉลาดหลักแหลมและเล่ห์เหลี่ยมสมชื่อจริงๆ ข้าคิดว่าคงไม่มากเท่ากับความโหดร้ายของเผ่ามาร หากเจ้ามีความฉลาดเช่นนี้ กล่าวได้ว่าเรากำลังจะร้องขออะไรจากเจ้า ข้าไม่รู้ว่าสิ่งใดที่ท่านทำให้พวกเจ้าสนใจในตัวข้าจนทำให้ยอดฝีมือแห่งเขตแดนเทวะต้องจับตัวข้ามาที่นี่ หากมีน้ำใจกล่าวอธิบายรายละเอียดให้ข้ารับทราบได้หรือไม่ พลังปราณจิตสัมผัสของเจ้าแตกต่างจากผู้อื่น เจ้ามีเพลิงปราณจิตใช่ไหม เป็นอย่างที่ข้าคิดไว้จริงๆ ได้แต่ข้านั้นมีข้อสงสัยอยู่มาก เจ้าสามารถปลดปล่อยปราณจิตสัมผัสของเจ้าทั้งหมดให้พวกเราประจักษ์ เจ้ามีความสามารถเช่นไรได้หรือไม่ ข้าจะอธิบายให้เจ้าได้ฟังทุกอย่าง แลกเปลี่ยน ไม่คิดว่าปราณจิตสัมผัสของเจ้าจะแข็งแกร่งเช่นนี้ คงพบเจอกับโชคชะตาที่น่าอัศจรรย์มาไม่น้อย นั่นมันเรื่องของข้า แล้วเจ้าจะกล่าวเรื่องที่ข้าสงสัยได้เยี่ยงไร ข้าบอกเจ้าได้เพียงว่า ข้าไม่มีเจตนาร้ายต่อเจ้า ไม่เพียงไม่มีเจตนาร้าย ข้ายังจะบ่มเพาะฝึกฝนเจ้าอีกด้วย เจ้าโกหกข้า ข้าจะจดจำเอาไว้ เขาก็คือมนุษย์ที่ผู้อาวุโสกวนหนูส่งเขามา ดูเหมือนว่าอ่อนแอกว่าคนปกติ คนเฉกเช่นนี้จะทำอะไรสำเร็จได้บ้าง ชูเจี้ยน เจ้าอย่าไร้มารยาท คารวะผู้อาวุโสสีโสลีตอนที่ข้าพบเจอเขาและ เขาทำให้ข้าผิดหวังจริงๆ นายท่านลี เด็กหนุ่มอายุเช่นน้อยเช่นนี้ นั่งลงเถอะ ฆ่าเขาดีกว่าเพื่อให้มันจบสิ้น เพื่อไม่ให้ตำแหน่งประมุขเผ่าว่างเว้นไปอีก10 ปี มันเสียเวลา เจ้าหนุ่มน้อยแห่งเผ่ามนุษย์ระวังตัวเอาไว้ กวานเอ๋อ พาเขาไปพักผ่อน เจ้าค่ะ ตามข้ามา นายท่านหลี่ ชูเจิ้นเริ่มทำตัวไม่เหมาะสมขึ้นเรื่อยๆ พวกเราควรจะลงมือเคลื่อนไหวหรือเปล่า หากยังปล่อยเขาเอาไว้ดินแดนแห่งนี้คงอยู่ไม่เป็นสุขแน่ นายท่าน คนอย่างฉูเจียนยิ่งเมตตาเขามากเท่าไหร่ เขาจะคิดว่าท่านอ่อนแอมากเท่านั้น ถึงเวลาที่ควรสั่งสอนให้บทเรียนกับเขาแล้ว ข้าขอคิดให้ถี่ถ้วนอีกครั้ง เมื่อข้าตัดสินใจได้แล้ว ข้าจะส่งคนไปบอกพวกเจ้าเอง พวกเจ้าไปพักผ่อนเถอะ คนที่ชื่อวาฉูเจี้ยนดูเหมือนว่าไม่เคารพนายของท่านเลยนะ และนายท่านของเจ้าก็ไม่อยู่ในสายตาของเขา เดรัจฉานตนนั้น เขาก็คิดว่าตนเองแข็งกร้าวไว้ซึ่งคนเทียบเทียน ในเมื่อเต็มไปด้วยความชั่วร้ายและอวดดี แต่ว่าเจ้ากล่าวบอกแก่ข้าได้ไหม ที่นี่คือที่ไหน พวกเจ้าจับตัวข้ามาจะให้ข้าทำอะไรกันแน่ เจ้ากำลังหลอกถามข้าคิดว่าข้าไม่รู้หรือไง แต่เจ้าไม่ต้องห่วงพวกเราจะไม่ทำอันตรายเจ้า และยังจะฝึกฝนให้กับเจ้าอีกด้วย ทำไมต้องบ่มเพาะฝึกฝนให้ข้าด้วย พวกเจ้าต้องการใช้เพลิงปราณแห่งจิตสัมผัสของข้าทำอะไร ก็ขออภัยนะครับที่อ่านตะกุกตะกักนะครับ เนื่องจากตัวหนังสือมันตัวเล็กเกินบางคำผมก็มองไม่ค่อยเห็นนะครับ ก็ไปกันเลยนะครับ โอเค <coughs> เข้าไปได้ หลังจากนี้ห้องนี้จะกลายเป็นที่พักของเจ้า เจ้าไม่ต้องกังวลอะไรทั้งสิ้น ทุกสิ่งทุกอย่าง พวกเราจะเตรียมให้เจ้าเอง แม้ว่าจะไม่มีคนเฝ้าตรวจตราเจ้า แต่เจ้าอย่าหนีไปล่ะ เจ้าไม่สามารถหลบหนีไปได้ ห้วงมิติแห่งนี้ถูกผนึกเอาไว้แล้วในจุดนี้เจ้าน่าจะค้นพบตั้งแต่แรก เอาล่ะ พรุ่งนี้ข้าจะมาเยี่ยมเจ้า เดี๋ยว นี่เหมือนว่าเป็นหม้อปรุงยา หม้อปรุงยานี้เหมือนจะถูกใช้งานมามาก ในการกลั่นยาออกมา ลักษณะของห้องนี้ เหมือนกับห้องของนักปรุงยาพวกนี้คงจะเป็นตำราปรุงยา ในกล่องนี้สมุนไพรใช่ไหม เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว ไม่นานก็ผ่านมา1 เดือน มนุษย์คนนี้แปลกมากจริงๆ นายท่านหลี่ เขาแสดงผลงานออกมาอย่างไร น่าสนใจอย่างมาก เขาต่างจากทุกคนที่เคยผ่านมาที่นี่ เขาเอาแต่ศึกษาตำราที่อยู่ในนี้ และไม่ได้สนใจเรื่องที่เกิดขึ้นในภายนอก ไม่มีท่าทีวิตกกังวล ทำเหมือนกับที่แห่งนี้เป็นบ้านของตนเอง นายท่านว่าเขาเป็นคนที่โง่เขลาหรือเปล่า เขาไม่ได้โง่ แต่จากท่าทีของเขาแล้ว ราวกับเขาสนใจในเส้นทางแห่งการปรุงยา ทำให้ข้าไม่ต้องเสียเวลากล่าวสั่งสอนเขา ตามข้าไปดูเขาในเมื่อเขาแสดงออกมาได้ว่าไม่เลว ก็ถึงเวลาเหมาะสมที่จะกล่าวบางอย่างให้เขารับรู้ นี่เจ้า นายท่านหลี่มาหาเจ้า เจ้ายังไม่คารวะอีก รอสักครู่ ข้ากำลังอ่านตำราปรุงยาอยู่ เจ้า ไม่เป็นไร ข้ารอได้ อ่านจบแล้วรู้สึกเช่นไรบ้าง ได้รับผลประโยชน์ไม่น้อย ข้าพอจะเข้าใจแล้วว่าเจ้าจับข้ามายังที่นี่ทำไม เจ้าคงจะจับคนที่มีเพลิงแห่งปราณจิตสัมผัสมาไม่น้อย เจ้าจับทำไม เจ้าต้องการให้ข้าปรุงโอสถให้เช่นนั้นหรือ มันเป็นโอสถชนิดหนึ่ง มันเป็นโอสถที่มีเพียงผู้ที่มีเพลิงแห่งปราณจิตสัมผัสเท่านั้นที่สามารถปรุงมันออกมาได้ ข้ากำลังสนใจในการปรุงยาอยู่พอดีเลย หากว่ามีข้อมูลเปลี่ยนที่เหมาะสม ข้าจะช่วยเจ้าไม่ปฏิเสธ หน้าไม่อาย ผู้ฝึกยุทธที่มีพลังเพลิงแห่งปราณจิตสัมผัสที่มายังที่นี่ทุกคนในทุก10 ปี พวกเขาล้วนเป็นผู้ที่มีความสามารถ เจ้าคิดว่าตนเองนั้นมีความสามารถกว่าพวกเขา นั่นมันคือปัญหาของเจ้า พวกเจ้าไม่ต้องกังวล และอีกอย่าง ไม่ใช่ว่าพวกเจ้าต้องการให้ข้าประสบความสำเร็จในการปรุงโอสถนั่นเหรอ บรรพบุรุษของพวกเราคือสาวกที่รับใช้เทพจอมมารไม่รู้ว่าผ่านมาแล้วกี่ปี เพราะเหตุผลบางอย่างทำให้บรรพบุรุษของพวกเราถูกกักขังอยู่ในแดนมิติลึกลับแห่งนี้ และไม่สามารถออกจากแดนมิติลึกลับแห่งนี้ได้ไปจนวันตาย แดนมิติลึกลับ ส่วนดินแดนลึกลับแห่งนี้ เป็นห้วงมิติเล็กๆที่พวกเราอาศัยอยู่ตามตำนานในสมัยบรรพกาล ในขณะที่ยอดฝีมือจำนวนหนึ่งกำลังต่อสู้ มันจะทำให้ห้วงมิติเกิดการฉีกขาด ก่อให้เกิดห้วงมิติที่ถูกปิดผนึกเอาไว้ เช่นนี้ นั่นคือแดนมิติลึกลับ เช่นเดียวกับถ้ำฟ้าสวรรค์ที่เกิดขึ้นในนิกายโลหิตครั้งนั้น สิ่งนั้นมันเรียกแดนมิติลึกลับ ปัญหาคุณสมบัติของร่างกายทำให้ไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ในโลกภายนอก ดังนั้นจึงต้องใช้โอสถชนิดหนึ่งทำลายข้อบกพร่องในรักษาร่างกายของพวกเขา แล้วเป่ยกวนเหรินล่ะ เขาก็เป็นคนของเผ่ามาร ทำไมเขาถึงออกไปได้ เจ้าหมายถึงผู้อาวุโสกวนหนู เขานั้นตายไปนานแล้ว แต่เขาใช้วิธีจัดเก็บวิญญาณ ทำให้เขายังสามารถเดินได้เขาเป็นดั่งศพเดินได้ พวกเราเองก็ไม่ทราบว่าเขาเป็นบุคคลในสมัยหรือปีใด ในความทรงจำอันยาวนานของผู้ที่มีชีวิตยืนยาวที่สุดของเราดำรงอยู่ที่นี่มาตลอด โลงศพสีโลหิตที่อยู่บนแผ่นหลังของเขานั้นเป็นสิ่งที่ผนึกดินแดนมิติลึกลับของพวกเราเอาไว้ อาจกล่าวได้ว่าผู้อาวุโสกวนหนูรับผิดชอบชะตาความเป็นตายของพวกเรา หากมีคนแย่งชิงโลงศพสีโลหิตที่อยู่บนแผ่นหลังของเขาแล้วทำลายล่ะ สถานที่แห่งนี้จะถูกทำลาย พลังเวทแห่งห้วงมิติจะฆ่าตายทั้งหมด ชีวิตของเจ้าไม่ได้อยู่กับมือของตนเองหรอกเหรอ เจ้าเองก็เช่นกัน ดังนั้นเพื่อให้เจ้าออกไปได้จากที่นี่ให้เร็วที่สุด เจ้าต้องพยายามเข้า เอ๊ะ ออกมาแล้ว สุดยอด ไม่เลวเลย ความคืบหน้าเป็นเช่นไรบ้าง คารวะผู้อาวุโสทั้งสาม ถือว่าเขามีความสามารถอย่างมาก เขาไม่เคยปรุงยามาก่อน แต่หลังจากที่เขาศึกษาได้ไม่นาน ตอนนี้เขาสามารถปรุงโอสถขั้นปฐพีระดับสูงออกมาได้ ไม่นานเขาคงสามารถปรุงโอสถขั้นจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ออกมาได้ เก่งกาจเช่นนั้น ถ้าหากความสามารถเขาเพิ่มขึ้นรวดเร็วเช่นนี้ไปเรื่อยๆ ข้าคิดว่าใน10 ปีเขาคงสามารถปรุงโอสถขั้นเทวะออกมาได้อย่างแน่นอน ผลงานที่เขาแสดงออกมาทำให้พวกเราวางใจ แต่ตอนนี้ยังมีปัญหาหนึ่งที่กองอยู่ตรงหน้าของพวกเรา ปัญหาเช่นไรเรื่องวัตถุดิบ แม้ว่าดินแดนมิติลึกลับที่พวกเราอาศัยจะมีพื้นที่ที่กว้างใหญ่ไพศาล แต่วัตถุดิบที่เติบโตออกมามีขีดจำกัด และจากการใช้มันในระยะเวลาที่ผ่านมา จำนวนของมันไม่มากเท่าที่ผ่านมา หากเราไม่รู้ว่าวัตถุดิบที่พวกเรามีจะเพียงพอที่บ่มเพาะฝึกฝนให้เขากลายเป็นนักปรุงยาในขั้นเทวะหรือไม่ หากไม่เพียงพอ แล้วจะทำยังไงล่ะ สามารถให้ผู้อาวุโสกวนหนูซื้อวัตถุดิบสมุนไพรจากโลกภายนอกเข้ามาได้ไหม เขานั้นตายไปแล้วไม่สามารถสื่อสารกับผู้อื่นได้ หลายร้อยปีที่ผ่านมา หลายร้อยปีที่ผ่านมา ชูเจียนไม่เคยร้องขอสมุนไพรจากวิหารเทพมาร เขาเองน่าจะมีเก็บไว้จำนวนไม่น้อย ใช่ จะใช้ของเขา ให้ตายเขาก็ไม่มีวันฟังคำสั่งของท่านอย่างแน่นอน นายท่านหลี่เป็นประมุขของวิหารเทพมาร ศิษย์สาวกแห่งเทพมารต้องฟังคำสั่งของนางทั้งหมด ชูเจียนไม่ฟังคำสั่งของเขา นั่นคือก่อกบฏ เจ้านั่นมันคิดก่อกบฏมาตั้งนานแล้ว ไม่ต้องกล่าวถึงชูเจี้ยน สมุนไพรเหล่านั้นสามารถใช้ได้ระยะหนึ่ง หากวันใดมันหมดไป พวกเราค่อยปรึกษาหารือกันถึงเรื่องนี้ กวนเอ๋อ เจ้าอยู่ดูแลเขาที่นี่ต่อไป หากเขาต้องการสิ่งใด หากไม่มากไป เจ้าทำความปรารถนาของเขาได้โดยไร้เงื่อนไข อืม เข้าใจแล้ว จะไปแล้วเหรอ ไม่คุยกับข้า เจ้ามีเรื่องใด ข้าควรจะเรียกพวกเจ้าว่า ข้ามีนามว่าหลีหยง นางคือฮั่นเฟยและฮวาหมู ส่วนเจ้าจะเรียกผู้อาวุโสหรือชื่อตรงๆยังไงก็แล้วแต่พวกเจ้า ฮั่นเฟย ชื่ออย่างกับเป็นมนุษย์ เจ้าว่าไงนะ อย่าเข้าใจผิด ข้าแค่รู้จักสตรีที่มีกลิ่นอายเช่นเดียวกับเจ้า และคนอย่างพวกเจ้าภายนอกเยือกเย็นแต่ภายในจะร้อนรุ่ม เจ้าอยากกล่าวอะไร ในเมื่อพวกเจ้ากำลังร่วมมือกัน ข้าจะไม่กล่าวอ้อมค้อม กล่าวตามความจริง ข้าทราบดีว่าพวกเจ้ากำลังปิดบังข้าแต่อยู่ที่นี่ ข้าสามารถฝึกฝนได้ค้นคว้าปรุงยาโดยไม่ต้องกังวล ข้าจะไม่กล่าวถามสิ่งที่พวกเจ้ากำลังปิดบัง ถือว่าเป็นเรื่องของพวกเจ้า แต่ในเมื่อพวกเจ้าต้องการให้ข้าเติบโตและก้าวหน้าขึ้นมา พวกเจ้าต้องให้สิ่งแลกเปลี่ยนที่มากกว่า ในเมื่อข้าถูกพวกเจ้ากักขังอยู่ที่นี่ ข้าไม่ได้รับผลประโยชน์ แต่กลับต้องพยายามเพื่อพวกเจ้า ข้ารู้สึกไม่สบายใจ เจ้ายังต้องการผลประโยชน์ อย่ารามปรามเกินไป พวกเราไม่ได้กักขังอิสระของเจ้า และใจกว้างต่อเจ้าอย่างยิ่งแล้ว งั้นข้าก็เลือกได้ว่าในขณะที่ก้าวหน้ากลายเป็นนักปรุงยาในขั้นเทวะแล้ว ข้าควรปรุงโอสถให้พวกเจ้าหรือไม่ หรือตอนที่กำลังปรุงโอสถข้าจะทำบางสิ่งที่พวกเจ้าทานที่พวกท่านไม่สามารถตรวจสอบได้ เจ้ากล้า มันเป็นเรื่องในอนาคต ข้าเชื่อว่าข้าสามารถทำตามความปรารถนาของเจ้าได้ เจ้าไม่มีทางทำเช่นนั้นใช่ไหม ตราบใดที่สิ่งที่เจ้าต้องการนั้นไม่มากเกินไป เจ้าต้องการอะไร ข้าต้องการเพลิงแห่งปราณจิตสัมผัส